อาชีพใหม่ บุ้ง ใบหยก รวยหมื่นล้าน ได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่ ครอบครัวใบหยก อีกหนึ่งครอบครัวที่ถูกจัดให้ในกลุ่มมหาเศรษฐีระดับต้นๆ แต่ในเรื่องการใช้ชีวิตไม่ได้โก้หรูเหมือนอย่างที่หลายคนคิดกัน ธุรกิจของตระกูลใบหยกนั้นมีมากมายเหลือคณานับ โดยมีเบียร์ปิยะเลิศใบหยก ลูกชายคนโตและคนเดียว ครอบครัวเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการบริหารธุรกิจครอบครัวกลุ่มใบหยก มีโรงแรมที่ต้องดูแลกว่า 10 แห่ง ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด แถมยังมีโครงการสร้างออฟฟิศบิลดิ้งกึ่ง mixed use บนพื้นที่ดินเช่า 30 ปี ถนนศรีอยุธยา ซึ่งจะเป็นทั้งอาคารสำนักงานพื้นที่ค้าปลีก ร้านอาหาร ในชื่อโครงการไดมอนด์พาร์ค แถมยังมีธุรกิจสายการบิน ธุรกิจอาหารญี่ปุ่น ขนมและเบเกอรี่แบรนด์ญี่ปุ่น ที่เปิดให้บริการทั้งในเมืองไทยและในญี่ปุ่นด้วย รวมสาขาร้านอาหารในเครือข่ายมากกว่า 30 แห่งทั่วประเทศ แถมยังมี plan จะนำบริษัทด้านอาหารเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อีก ส่วนบุ้งสถีใบหยกก็เป็นเจ้าแม่ตลาดประตูน้ำ ดูแลพื้นที่ให้เช่า ทั้งตึกใบหยก 1 ใบหยก 2 ซึ่งเคยได้ชื่อว่าเป็นตึกสูงที่สุดของไทย ย่านประตูน้ำ ทำเลค้าขายสุดฮอตที่มีแต่คนแย่งชิงพื้นที่ ภายใน 2 ตึกนี้ยังมีโรงแรมขนาดใหญ่ ทั้งโรงแรมใบหยกสวีทและใบหยกสะพาย ที่มีลูกค้าชาวจีนแห่มาอุดหนุนกันเนืองแน่น ที่คุณบุ้งต้องดูแล รวมทั้งโรงแรมอินทราประตูน้ำ ส่วนเรื่องมูลค่าทรัพย์สิน ทั้ง 3 ตึกนี้ย่านทำเลนี้ คงไม่ต้องบอกนะว่าถูกกี่หมื่นล้าน แถมคุณบุ้งนั้นยังขยัน ร่วมก่อตั้งธุรกิจเล็กๆ ทำฟาร์มเพาะสุนัข เฟรนบูลด็อก ร่วมกับพ่อเวฟอีก มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสุดๆ แม้ภายนอกอาจจะดูลุคแมนๆไปบ้าง แต่ขอบอกว่าว่าที่คุณแม่บุ้งสถีทายาทตึกใบหยก ภรรยาคนสวยของเวฟสาริน คอยดูแลอย่างดีถึงขนาดซักผ้าให้ซะด้วย แต่งานนี้เรียกได้ว่าได้ทิปครั้งนี้สูงมาก เพราะสาวบุ้งดันเจอเงินหนุ่มเวฟลืมไว้ในเสื้อผ้าเป็นประจำ รวมแล้วก็หลายร้อยบาทเลยล่ะ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมบอกว่า ซักผ้าทีไรรวยทุกที ยึดนะจ๊ะ ล่าสุดหนุ่มเวฟได้โพสต์ภาพของภรรยาที่กำลังซื้อหมูปิ้งข้างถนนกิน พร้อมพูดคุยกับคนขายด้วยสีหน้ายิ้มแย้มอารมณ์ดี แม้ว่าเจ้าตัวจะรวยเป็นทายาทตึกใบหยก แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวอย่างที่ดีติดดินสุดๆ